สวัสดีค่ะ อันนี้น้องฟ้านะคะ อันนี้แม่ค่ะ อันนี้พ่อ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ชายค่ะ เจคอบนะคะ พี่เฟอร์ค่ะ เรียกพี่เฟอร์หรือว่า Here we go. ไม่รู้เขาขำอะไร แต่ว่า ขอมาแนะนำตัวเป็นทางการนะคะ ใช่ไหมคะ ก็อาจจะ ไม่ยังไงอะ เป็นครั้งแรกที่คุยกับกล้องแบบ ยาวนานอย่างนี้ ไปเกือบ 1 นาทีแล้วนะคะ ก็จะติดติดขัดขัดๆค่อนข้างคูลๆยำยำสวัสดีครับ
Oma, what's going on? Oh, your cousin Nayoung, she come all the way from Korea. She needed Canada clothes.
แล้วก็วันนี้เอาแค่มาทักทายก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ เดี๋ยวไม่รู้จะพร้อมแค่ไหนแต่ก็
สวัสดีครับ
Careful.
She very nice, but she not wear enough clothes. She,
นี่คนโตค่ะ
Korean style girl. What does that mean?
กลางเล็ก ก็จะห่างกันประมาณ10กว่าปี
She dressed too much like a, what's the word? Slut. Did you just call Nayoung a slut? No, I say she dressed like slut.
นั่งนั่งกินข้าวกัน
Very nice. Still dress like. She listen to yourself. I see her on Facebook. She wear very short skirt and high heel shoes. Make short skirt look even more short. Oma, you're judging her based on her clothes. Yeah, Paula's like that. Oh, just because a woman dresses like that doesn't mean she's a slut.
ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นครั้งแรกที่มานั่งคุยเป็นทางการอย่างนี้ก็ วันนี้ก็ขอ
Short skirts don't
แค่นี้ก่อนนะคะ
But they help.
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ บ๊ายบาย
Yes, please.